โอเค ผลงานของวันนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกแล้วครับ เดี๋ยว รอไปดูที่วัดต่อ ตอนแห่นะครับตอนแห่ รอดูที่วัดต่อ
รอดูที่วัดนะคะ
รอดูที่วัดที่เก๋
คืนนี้เจอกันค่ะ ประมาณสักหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่ม
โอเค แห่แห่ไปวัดประมาณนั้น
เหไปวัดนะคะ
ต้นแปลกต้นแปลกก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์ติดดอกติดอะไรแล้วครับ เตรียมยกไปวัดอย่างเดียว โอเค เสริมเสริม เชื้อเพลิง ใส่เชื้อเพลิงก่อนข้างบน ปลายปลายใส่เชื้อเพลิง ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม ช่องผมด้วยนะครับแก้วมาลูน อย่าลืมนะครับ แก้วมาลูน
กีตาร์แม่เล่นไหม
โอเคครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปเจอกันที่วัด ช่วงเย็นๆแห่ขบวน เดี๋ยวเจ้านี้ไปตั้งที่วัดก่อน
ไอ้ตัวกีตาร์เหลียง
โอเค เอา ต้นแปลกก็ได้แห่มาถึงวัดแล้วนะครับตอนนี้ก็ปักเสร็จเรียบร้อย <laughs> ปักเสร็จเรียบร้อยให้ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่นอนวัดมา ไอ้อะไรนะมาตกแต่งครับ ปักดอกไม้ดอกไม้เพื่อ เป็นการบูชาไปในตัวนะครับ โอเค ก็จะมีสามต้นนะครับ นี่ต้นที่ ต้นที่สามนะครับเดี๋ยวต้นที่หนึ่งที่ต้นที่สองเดี๋ยวไปให้ดูอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นต้นที่สองนะครับ อันนี้จะสูงหน่อยคือกลัวมันล้มเอาเชือกขึงไว้ โอเคต้นที่สองนะครับ นี่ต้นที่หนึ่งนะครับ ก็เหมือนเดิม มาตกแต่ง อ่ะเดี๋ยวรอดูกลางคืนนะครับว่าจะเป็นยังไง โอเคก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรอดูกลางคืนนะครับว่าจะสวยไหม โอเค ตอนนี้ ก็เดินขบวนแล้วครับ แห่ มาวัดแล้ว แค่ ผม เดินทำขบวนไม่ทัน <laughs> ตอนนี้รอขบวนครับ โอเค รอขบวนครับขบวน มาข้างหน้าแล้ว อีกอย่าง อุปกรณ์ไม่พร้อม ก็ขอโทษเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะ วันนี้ ขอโทษจริงๆอุปกรณ์ไม่พร้อม โอเค ไปดู ขบวนกันดีกว่า ต้องเดิน รอบวิหารสักสามรอบนะ ถึงจะเข้าวิหารได้แล้วก็มีการกรวดน้ำ แล้วก็ อะไรนะ กรวดน้ำ บูชา แล้วถึงจะถึงจะจุดได้นะ โอเคไปดูกันเลยครับ เอาแห่นี่คือขบวนแห่นะครับแห่แห่แห่ไฟดอกโอเคดูกันไปเรื่อยๆ ตอนนี้ ตอนนี้จะเวียนเทียนก่อนก่อนนะครับ ตอนนี้จะเวียนเทียนก่อน เวียนเทียนเสร็จแล้ว แล้วจะมาหยาดน้ำ เสร็จแล้วค่อยมาจุด บั้งไฟนะครับ โอเค แต่ตอนนี้ดูนี้ไปก่อน โอเคครับ ตอนนี้ จะมาหยาดน้ำ ไฟไฟดอกก่อนนะครับก่อน ก่อนจะออกไปเวียนเทียน
เออพอดีอยากเออพอดีอยากน้ำดอกพันดอกไม้เนาะพอพอมาเนาะดอกพันดอกไม้มาเรื่องกลมแปลกใช่ไหมกลมไฟหนออยากโอ้โหลมลบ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 
โอเค ขอบคุณครับ หยาดน้ำไฟดอกกันครับ ก่อนจะออกไปเวียนเทียน โอเค
นี่อากีภูปังภูปาตานังติลาตานังสัมมาสัมพุทธัสสะมหาโกฏมัสสะสกตังตานังเตมิมายังพันเตหิมานิอากิภูปังภูปาตานังติลาตานัง
อันนี้คือสิ่งที่เราทำ ตอนที่ พี่แก้วมาลูนทำนะครับ
สัมมาสัมพุทธัสสะมหาโกฏมัสสะสกตังตานัง
ครับผม แก้วแก้วมาลูนก็กำลังรับพรอยู่นะครับ ตอนนี้
เต มิ มายังวันเตอิมานิอากิภูปังภูปาตานังติลาตานัง
ครับ
สัมมาสัมพุทธัสสะมหาโกฏมัสสะสกตังตานังเตมะ อย่านั่งลูก
ตอนนี้แก้วมาลูนกำลัง หยาดน้ำนะครับ
สุตินัง
อุอุทิศอุทิศบุญกุศลให้แก
วาตาโนทานัง
่
สุข
ทั้งหลายนะครับ
ตัง วาตาโนปุญญัง ทิมิทาสุขังปฏิลาภาตายะอาทายะวายายานิปานะ วาสังวาตันตุโนนิปานะปัจจโย
ตอนนี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จะเริ่มจะเริ่มทำการรายการกันแล้วนะครับ
โห ตุโนนิจัง นิปานัง ปารามังโส
นี่นะครับมีประมาณเจ็ดแปดดอกครับผม
ขัง
ตอนนี้ก็อุทิศเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็มาชมกัน รอบหลังนะครับ
เออฮับปอเด็กกันหน่อย อิทิตังนาทิตังลุสังโฆกิปะเมปัสสะวิสันตุสัพเพวุโตสังฆมัสสะสัพพะวินัสสัพพะวุตุตุโนสัพพะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะมาเต
ก็ ถวายถวายดอกไฟดอกไม้นะครับตอนนี้ ถวายปูจานนะครับ
ภะวัตันตรายโยสุขีติฆายโกภวะภิวาทนาสินิจังวุฒาจเตโนจัตตารโอธรรมวสันโตอายุวันนังสุขังพลัง เออหมอบไข่สูงที่หมอบปันคนเท่าแน่ จุดเย้ากันเนาะจุดเย้าเรียนน้อยเลยสู้มันนี่มาการน้อยเรียนน้อยกูปีเขาก็ต้องสู้มันห้าร้อยห้าร้อยนะ
ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็กำลังจะเริ่ม กำลังจะเริ่ม กำลังจะเริ่มดอกไฟดอกไม้นะครับ
เออเราเราจะมอบกันพุทธยุเออจุดจุดเย้าก็จะมอบกัน
ครับผมภาษาไทยผมไม่รู้นะผมรู้แต่ดอกไฟดอกไม้นะครับ
เออ
แค่นั้นนะครับ ครับผมเจอกันเจอกันคลิปหน้า
เออยกกับวิวเต้นกันเนาะวิวเต้นแล้วก็เขาก็จุด
เจอกันติดต่อกันนะครับ
อันนี้ ต้นแปลกเมื่อกี้ที่ขนมาเมื่อเช้าตอนเย็นนะครับ ตอนนี้ก็ได้จุดเผาแล้วครับต้นที่สอง เอ่อต้นแรก ต้นแรกฝั่งนู้นนะครับต้นแรกต้นแรกก็จุด ติดแล้วนะครับไอ้ต้นที่สองไม่ค่อยติดเพิ่งติดตอนนี้นะครับเพิ่งติดตอนนี้ กำลังติดนะครับ ไอ้ต้นที่สาม ไปดูต้นที่สามครับ อ๋อ ต้นที่สามก็ติดเยอะมากเลยครับ สงสัยจะหมดก่อนคนอื่นนะครับโอเค เวลา อันนี้นะครับที่ทำทั้งวันที่ขนมาเมื่อเช้าก็เป็นประมาณนี้แล้วครับ ต้นแปลก นี่ครับไอไอตัวนี้เพิ่งติดต้นที่สองครับ โอเคประมาณนี้ครับตอนนี้ ขอ เวียนเทียนก่อนครับ ขอเวียนเทียนก่อนนะครับ ตอนนี้ก็จุดเทียนกันหมดแล้วครับเวียนเทียนกันครับรอเวียนเทียนกัน โอเค โอเค ตอนนี้ขอเวียนเทียนก่อนนะครับออกพรรษา พระออกมาแล้วเดินออกมาแล้วครับตอนนี้ต้องขอเวียนเทียนนะ แต่ก่อนอื่นต้องขอถอดรองเท้าก่อนนะ โอเค เวียนเทียนด้วยกันนะครับสามรอบ ครับเวียนเทียน วัดบ้านแซมนะครับวัดบ้านแซมวันนี้เวียนเทียนด้วยกันนะครับ โอเค มาเวียนเทียนด้วยกันได้นะครับ นะ อ้าวรอบแรกเดินนะครับ ตอนนี้ขอเวียนเทียนก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวตอน เอาบั้งไฟไป ไปจุดนะครับเดี๋ยวจะ มาให้ดูกัน โอเคแต่ตอนนี้ ต้องขอเวียนเทียนก่อนนะครับ ไม่สะดวกครับถ่ายเอง ไม่ว่ากันนะครับโอเค ประมาณนี้ครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับบุคคล ประมาณนี้ครับ หมู่บ้านเล็กๆหมู่สิบห้า บ้านแซม โอเค ประมาณนี้ครับดูเป็นคร่าวๆ แต่ตอนนี้ขอเวียนเทียนก่อนนะครับ ตอนนี้เวียนเทียนเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ จุด ไฟดอกครับเดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าเป็นยังไงแต่ตอนนี้ ดูเขา จุด ดูเขาปล่อยดูเขาปล่อยไฟโคมกันก่อนนะครับ โอเคตอนนี้ไป โอเค อันนี้ก็ผ่านไปแล้วครับลำหนึ่งลองไฟก่อนเลยลำแรก ของผมสิบโลไม่รู้ว่าจะนานแค่ไหนนะครับเดี๋ยวคอยดูกัน เสร็จไหมครับลำหนึ่ง โอเค ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูไปเรื่อยๆนะครับ ยัง โอเคนี่ไฟดอกนะครับไฟดอกที่ตามกันเมื่อเช้านะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ของ อันนี้คือ คือคือแบบว่าอะไรนะ ลองไฟนะครับอันนี้แค่ลองไฟนะครับ โอเค อันนี้ อันนี้ บอกสองครับบอกสอง ของ แก่วัด คนนอนวัดครับอันนี้ของคนนอนวัด โอเค ดอกสวยครับดอกสวยไม่มีควัน ก็จะประมาณนี้ควันมีอยู่แต่ไม่เยอะโอ้โหสวยครับสวย อ๋อ สวยสวย โอเคครับสวยครับ ขอขอใช้แนวตั้งนะครับสวยสวย โอเค เสียดายสั้นไปหน่อยครับโอเคสวยครับสวยสวยถือว่าสวยครับสี่สิบสองนาทีโอเคสวย อันนี้ ลำที่สามครับโอเค กำลังขึ้นแล้วครับลำสามครับโอเคโอ้ยดอกสวย สวยครับ สวยครับ ขอเนี่ย ขออนุญาตเป็นแนวตั้งนะครับโอเค โอเคสวยครับสวยแนวตั้งสวยครับสวยเห็นทุกส่วน โอเคโอ้โหสวย แต่ว่า โอเคประมาณนี้ครับประมาณนี้ โอเค อันนี้ บอกที่สามนะครับบอกที่สามขึ้นแล้วครับโอเคบอกสามครับสวยดอกสวยครับ พอๆกันเลยครับ ดอกหนึ่งดอกสองดอกสามสวย โอ้โหสวยสวย สวยงามมาก เพอร์เฟก โอ้โห สวยครับสวย อันนี้ยังไม่ใช่ของผมนะครับของผมปิดท้ายครับปิดท้าย โอเคกลับมาแนวนอนครับโอเค โทษทีครับล่ำซี ไม่ทันได้ไม่ทันได้ถ่ายทำตอนแรก ของอบตครับของอบต ได้จบแล้วโอ้โห พอดีไปเข้าห้องน้ำมาไม่ทันได้กลับมาถ่ายถ่ายได้ครึ่งเดียวโอเคไม่เป็นไรครับ ลำที่สี่ครับลำที่สี่เหลืออีกตั้ง โอ้โหสวยครับ แต่ว่า ขอ โอ้ยควันเยอะว่ะ ควันเยอะ ควันเยอะแล้วก็เบี้ยวด้วยครับ โอ้ สูงจริงแรงจริง แต่ว่า เสียอย่างเดียวควันเยอะครับผม อี โอเคครับหลังจากที่ว่า ปล่อย ไฟดอกไป ปล่อยไฟดอกไปกี่เรานะห้าเราอะสี่เราห้า
อะไรอะไรอะไร
ไม่ไม่ปล่อยปล่อยไฟดอกไปกี่เรานะพี่ ฮะห้าเราใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ห้า
โอเคหลังจากที่ปล่อยไฟดอกไปห้าเราครับ
อันอันที่ห้าสวยสุดของเพื่อนเลย
โอเค หลังจากที่ว่าปล่อยไฟดอกไป ห้าห้าเรานะครับตอนนี้ มาปล่อย กลุ่มไฟ กลุ่มไฟนะครับกลุ่มไฟอันนี้กำลังจะ ปล่อยครับดูดูดูตอนนี้จุดเทียนจุดไฟอยู่ครับ ดูกันไปครับ โอเค โอเคดูกันไปเรื่อยๆครับ ไม่รู้ว่าจะยกขึ้นได้หรือเปล่าครับดูอุปกรณ์ก่อนนะครับเดี๋ยวพาไปดูอุปกรณ์นะครับ โอเคตอนนี้ พามาดูอุปกรณ์นะครับว่าจะยกขึ้นได้หรือเปล่า โอ้ยมีอะไรบ้างเนี่ย มีธูปมีเทียน มีประทัดโอเค ไม่รู้ว่าจะยกขึ้นได้ไหม ต้องคอยดูครับต้องคอยดู โอเค ยกขึ้นได้หรือไม่ได้ โอเคคอยดูครับคอยดู โอ้ ยาวครับยาวไปยาวไป ยกขึ้นได้หรือเปล่า โอเค ออกพรรษา วัดบ้านไทยแซ่มนะครับ โอเครู้สึกว่า เหมือนว่าจะยกขึ้นได้นะครับ น้ำหนักเริ่มได้แล้วนะครับ เริ่มผูกแล้วครับเริ่มผูกชนวนผูกประทัดติดพ่วงแล้วนะครับ ต้องคอยดูว่า สามารถยกขึ้นได้ไหมโอเค ดูไปเรื่อยๆครับ โอเคโอเค โอเคตอนนี้ก็กำลังผูกอยู่ครับรู้สึกว่าแรงดึงจะเยอะขึ้นไปเรื่อยๆครับ เริ่มผูกกันแล้วครับโอเค ดูครับดูครับ โอเคเริ่มปล่อยทีละคนแล้วครับปล่อยทีละคนแล้ว ปล่อยทีละคนแล้วครับ เหลือ โอเคตอนนี้เหลือคนเดียวครับคนเดียว มีคนจุด ชนวนหรือเปล่าครับชนวนชนวน โอเค โอเคตรวจ ความเรียบร้อยเยอะได้แล้วครับ เอาปล่อยได้ครับปล่อยได้เลย จุดยางจุดยางจุดยาง จุดเลยจุดเลย โอเคปล่อยเลยครับปล่อยเลยโอ้ โอ้ไปแล้วปล่อยแล้วโอ้ย ยกขึ้นได้ครับยกขึ้นได้โอ้โหไปแล้วครับไปแล้ว อันนี้ ชุดใหญ่ครับชุดใหญ่ ไปแล้วครับ อันนึงโอ้ ดูไปดูไปเลยครับ มีน้ำตกด้วย สวยงามครับประทัดแตก โอเคสวยครับสวย พอประมาณครับพอประมาณ ตอนนี้ ต่อด้วยไฟดอกครับ โอเค หลังจากดู อบตแล้วมาดูของ ไอ้ กลุ่มไฟเสร็จแล้วตอนนี้มาดูของ ลำที่หกเลยนะครับ ลำที่หกหรือลำที่ห้าไม่แน่ใจโอเคดูครับดูครับสวย เอาขอ ขออนุญาตใช้แนวตั้งนะครับ โอ้ยดอกสวยครับดอกสวย ควันก็ไม่เยอะเท่าไหร่ โอเคครับประมาณนี้ โอเคโอเคสวยครับสวย ต้องขออภัยด้วยนะครับกลับไปกลับมา สวยครับสวยดอกสวย เอาอันนี้ อันนี้เป็น ของแก้วมาลูนนะครับตัวนี้ลำสุดท้ายโอ้ย โอ้ยแก้วมาลูนครับแก้วมาลูน ส่งเสียงหน่อยส่งเสียงหน่อย เอา ขอให้ตุลุงจุดครับตุลุงโอ้ ตอนนี้ให้ เจ้าวาด เป็นคนดำเนินเรื่องนะครับ เจ้าวาดเลย เออ โอเคครับ ของแก้วมาลูนครับแก้วมาลูนโอ้ แก้วมาลูนตามโอ้ โอ้โอ้มันเป็นเอกของแก้วมาลูน โอ้ สุดยอด ว้าวดูครับดูครับของแก้วมาลูนครับปิดฉากสุดท้าย ว้าวสวย เปิดฉากสวยโอ้ ว้าว เอาสวยครับสวย เริ่มต้นสวย โอ้ย โอ้ย สวยครับสวย ขอเป็นแนวตั้งนะครับผม อันนี้ของผมนะครับแก้ว มาลูนครับโอ้ดอกสวยครับโอ้โห อ้าว ทำไมสิบโลทำไมสั้นจัง ฮะ
ล็อกงมอยู่สายมุม
โอเคครับสวยครับสวย โอเคครับตอนนี้
ไอ้แก้วปลาแม่อุ่นเนาะ คนกลางนี่
ตอนนี้ ตอนนี้ก็กลับมาอยู่บ้านแล้วครับหลังจากได้ไปวัดมาไปจุดไฟดอกมาเสร็จเรียบร้อย เจ็ดแปดดอกเจ็ดแปดลำนะครับตอนนี้ก็กลับมาบ้านแล้วครับตอนนี้ ยังไงก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับยังไง ใครชอบไม่ชอบยังไงยังไงก็ขอ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับโอเคแก้ว มาลูน ฝากด้วยครับผม